จึงว่าเมื่อวานฉันไปซื้อเสื้อมาเกาะลอยงานลอยกระทง คือแบบเฮ้ยตัวละร้อยเองอะดูสิฉันได้มาหนึ่งกระสอบ ดู เธอตัวละร้อยเองอะนี่มันเป็นกระโปรงสวยมากเลยดูสิ เฮ้ยมันแบบมันเหมาะฉันเลยชอบชอบใส่อะไรอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวใส่มาให้ดูอุ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ มีฟองน้ำด้านในด้วยอ่ะ มีฟองน้ำด้วยเลยอ่ะเฮ้ยแบบสวมหัวลงมาแบบปุ๊บเลยอ่ะ เข้าปึ๊บเลยอะ ข้างหลังเนี่ยยังเหลือเยอะเลยอ่ะใส่ได้ยัน ออกสอง เอ็กซ์ แอล แล้วมั้ง นี่หลวมมากเลยเนี่ย ใส่ได้สอง เอ็กซ์ แอล แหละเพราะมันมี เนี่ยด้านหลังอ่ะเขาเรียกอะไรสมอล ยังยืดไม่รู้ มันมียังยืดด้านหลังไง ดูนี่ อุ้ย ดูดิ ถ้าคนตัวเล็กก็จะใส่ในของตัวนี้เนอะอันนี้แบบ เราคนตัวใหญ่เราก็ใส่มันก็จะพองๆแบบนี้แหละ ก็หาอะไรมารัดเอวไว้หน่อย ก็จะมีนี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ร้อยหนึ่งแต่อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ถูกกว่าเพราะว่ามันร้อยหนึ่งแล้วมันได้กระโปรงมันได้ทั้งชุด มันชอบลายมันไงมันเป็นลายเชอรี่อ่ะ ร้อยหนึ่งอ่ะแต่มันเป็นลายเชอรี่อ่ะ ก็น่ารักดีมากมันก็พอได้อยู่ ใส่เล่นๆเดี๋ยวก็ไม่ใส่แล้ว ใส่ทีนึงก็ไม่ใส่แล้ว นี่ตัวนี้ดูสีมันแหววมากเลยสีขาวเดี๋ยวไปดูก่อนสีขาวเป็นยังไงอ๋อตัวนี้สวยอ่ะ ดูดิดูผ้ามันแบบบางๆอ่ะแล้วมันจะเป็นหนึ่งชั้นสองชั้นซ้อนกันเนี่ย หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นอะร้อยเดียวมีฟองน้ำในตัวด้วยอ่ะ แล้วก็หลังเซ็กซี่จัด ข้างหลังจะบางๆ นี่ใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยเข้ากันใส่กับกระโปรงก็ได้ นี่น่ารักตัวเนี้ย เซ็กซี่อ่ะเดี๋ยวดูอีกตัวน่ารักอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันแบบเราซื้ออย่างเงี้ยเราเลือกลายได้ไงเราอยากได้แบบไหนเราก็คือเราเห็นปุ๊บนะมันจะได้แบบว่าลายแบบที่เราแบบชอบเลยไงเราไม่ต้องมาลุ้นว่าอุ้ยจะได้จะตรงปกหรือไม่ตรงปกอันนี้คือแบบเราซื้อสดเลยอ่ะตัวละร้อยอ่ะ เฮ้ยดูลายน่ารักมากเลยมันเป็นดอกไม้แล้วก็มีแบบดอกกุหลาบ แล้วมันหวานหวานเนี่ยนะแบบ ผู้หญิงเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยชีวิตคนเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เขาชอบแบบเขาก็ตัดแบบ free size นะว่ามันจะใส่ได้ทุกคนมันยืดไงเนี่ย อุ้ยหลวมมาดูดิข้างหลังหลวมอ่ะเห็นไหม เห็นไหม ตอนที่ยังไม่ยืดฉันก็นึกว่าที่เห็นตัวนิดเดียว แต่แบบมันยืดได้ไง ว้า น่ารักไม่ไหวตัวละร้อยเดี๋ยวไปซื้ออีกดีกว่าเดี๋ยวไปซื้ออีกดีกว่าเดี๋ยวคนมาเลือกไปหมดมันยังมีลายสวยๆอีกตั้งเยอะ มีของต้องไปส่งอีกอ่ะ อันนี้ก็เสื้อผ้าที่สั่งมา ฉันจะเอาเสื้อผ้ามาถมไว้ แบบว่าตอนเด็กๆฉันไม่เคยมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ฉันใส่แต่เสื้อเชิ้ต เก่าๆมือสองอะไรเงี้ยแล้วฉันก็เลยแบบเก็บกดอ่ะฉันก็เลยแบบว่าพอโตมาฉันมีเงินอ่ะฉันก็เลยซื้ออ่ะเหมือนฉันเก็บกดไงคือว่าตอนแรกๆเราเก็บกดอ่ะเราไม่เคยมีเสื้อผ้าดีๆใส่ใช่ไหมพอเราโตขึ้นมาแล้วก็เหมือนผู้ใหญ่เก็บกดอ่ะเราก็ต้อง เราก็อยากซื้ออ่ะเรามีตังค์ก็ซื้อเองได้แล้วเราก็ซื้อซะ แต่ต้องเบาๆละรู้สึกว่าตัวเองจะเยอะไป อืม ตัวเนี้ยมันร้อยหกสิบเจ็ดนะแต่ฉันมีคูปองฉันสั่งได้ในราคา ร้อยแปดบาท เอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ อุ้ยดูสิฉันจะใส่ยังไงเนี่ยมีเชือกไหมจะร้อยด้วยอ่ะ ฉันฉันทำไงเนี่ยโอ๊ยตายแล้วฉันตรงไหนหัวตรงไหนหางเนี่ย <laughs> สีขาวตรงปก แต่ตรงเนี้ยมันจะแบบ เราต้องร้อยอ่ะ เราต้องร้อยอ่ะเพราะมันเป็นแบบให้ร้อยเชือกเองพอมีเชือกก็ให้หนึ่งอัน โอ้ my god มันเป็นแบบปานไหลอ่ะ เฮ้ยฉันจะร้อยไงวะเนี่ย มีปัญญาฉันยังยิ่งเยอะอยู่ เดี๋ยวก่อนลองใส่เข้าไปก่อน ถูกตะเข็บไหมเนี่ย โอ้ my god อันนี้มันจะเข้ารูปเลยนะ เฮ้ยใส่ยังเนี่ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวฉันไปหาวิธีใส่ก่อน